โอ้ยช่วยด้วยครับ รถเสียบนมอเตอร์เวย์ทำอย่างไรดีครับเนี่ย หากรถที่เราขับกำลังขัดข้อง ตอนอยู่บนทางหลวงพิเศษหรือมอเตอร์เวย์ที่รถมักใช้ความเร็วแล้วก็ไม่ต้องตกใจไปครับทำตามนี้เลย อย่างแรกรีบนำรถยนต์เข้าชิดไหล่ทางด้านซ้ายให้มากที่สุด เปิดไฟฉุกเฉิน เพื่อให้สัญญาณรถที่ตามมาได้ทราบ และเพิ่มความระมัดระวัง หรือโทรศัพท์แจ้งขอความช่วยเหลือจากหน่วยกู้ภัยบนเส้นทาง พยายามแจ้งจุดเกิดเหตุอย่างกระชับที่สุด เช่น บอกตำแหน่งที่อยู่ บอกหลักกิโลเมตรที่เกิดเหตุ เพื่อเจ้าหน้าที่ได้เข้าช่วยเหลืออย่างเร็วที่สุดครับ ขณะที่รอเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือนะครับ ควรออกมาอยู่นอกรถ ห่างออกไปในที่ที่ปลอดภัย และมองไปในทิศทางที่รถนั้นวิ่งสวนมาครับ สนับสนุนโดยกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองกรมทางหลวง